จะรอตรงนี้จะไปไหนเปิดประตูได้อโอ้แม่เปิดเองได้ไม่ต้องมาเปิดให้แม่เลยอุย๊ยได้แล้วยังไงไม่มีใครอยู่แล้วยังไงมองนี่ดิมองเองไปหาหมูวัวหมางค้างหมดลากี้โอ้ลองมาเลยแล้วเนี่ยอุ้ยลงมาปล่อยมือ ต้องซ้อมหนีเลยลุงจะเปิดประตูมึงออกไปเนี่ยข้าวแกเวก็ยังจะไปกนระปิงมุดขอาว้วยังจะไปกระปิงมุดลักกี้จะนอนยามไหนนะเนี่ยวันวันนะี้อยากนอนไหนนะไมโอ้ยอยากรู้อยากหนีทุกอย่างบังกระปิงเป็นยังไงเป็นยังไงตุ๊ตตงยุนเขาเรียกว่านายทวารมึงอะนายทวารหูต้องเปิดทวารอย่างเดียวมึงอะ ต้องทะลวงทวานอย่างเดียวมึงเปิดกระบังลมอย่างเดียวไ <c oughs> ม่นงได้นะฮะมันใช่เหรมันใช่ที่จะต้องทำอย่างมันจะมีหรอฮะใช่ไม่ใช่มันก็ไม่ต้องงอกนะ่ะ <c oughs> โอ้โหอีเจนี่ไม่ต้องกลัวแล้วว่าแม่กับพี่พอปีนปุ๊บแม่กับพี่เอาไอ,อ้เบาะเบาะมาลองให้เลยมันก็ต้องกตกใัเลยเพราะว่าแม่กับพี่ก็ต้องกลัวผมตกมาหวัวฟาดพื้นไะง <c oughs> ก็เลี้ยงแมวเอ๋อมึงทำลายยืด ขี aaS, for ่รั <itud soundtrack> 100. 100. ่วขี่ไหลเรื่อยเออน่ะคอยดูใครเข้ามาเข้าไปก็ต้องคอยเปิดประตูให้เขาหรอกเดี๋ยวเขาบอกเองฮผมจะคอยดูทุกอย่างเพราะผมเป็นบักงารขายอ่ะเออมันต้องวิ่งนั่งเฉยก่อนนับหนึ่งถึงร้อยก่อนร้อฮะ1ิงร้อยฮะโอ้โหพุงเป่งมากเลยะนั่งดีๆก่อนนั่งดีๆใช้สมาธิสติปัญญาอ่ะนับนับไป วันชที่ว่อุวันชคอวันชูคอแล้วก็ขอชูผัด <c oughs> ไปอไอรมาก็ช่างเขอ,ขอ้ยดูพุงอะพุงก็แตกย้ำไหนแตกย้ำไหนแตกใจจห้ผมมีกระบะขี่ ผมไม่อยู่ตรงนี้แหละเอออยู่ตรงนี้แหละนั่งให้สักสิบวิที่ลูกให้เออเนี่ยโอ้ให้กินนมม่เช้าเนี่ยเอาเอาห่างไปแฝงนมเล่นห่างเพื่อนมมิกโอ้ยห่างคอดนี่ห่างควักแน่เนอะควักเงินควักทองไหมแม่ลูกนะเออแม่ก็โกยเงินเคยท่องทุกวันเลยจองกระบะจ่ำกระบะห้ามพะเยวกันยังจะไปตะกนกัน ยเ่มคำทุกข์ก็ยิงจะกินกระจบมือพังเป